บทเรียนที่ หนึ่ง หัวข้อของบทเรียนคือ หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน และระบุว่าเป็นการเรียนการสอนในวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สาระการเรียนรู้หรือหัวข้อหลักที่จะได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้ประกอบด้วย แปด หัวข้อหลัก ได้แก่ ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที พัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศในสำนักงาน องค์ประกอบของระบบสารสนเทศสำนักงาน บทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที ในสำนักงาน ประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที ในสำนักงาน เครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ ปัญหาและอุปสรรคในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที
ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที เป็นคำที่ใช้เรียกโดยรวมของสองศาสตร์หลักคือ เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ที และเทคโนโลยีการสื่อสาร Communication Technology ทั้งสองศาสตร์นี้มีบทบาทที่สอดคล้อง และสนับสนุนกันในกระบวนการจัดการข้อมูล และการถ่ายทอดข่าวสารในองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะในงานสำนักงาน
ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ หมายถึงการใช้เครื่องมือหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลและซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อใช้ในการจัดเก็บ ประมวลผล วิเคราะห์ และนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ และการดำเนินงานในองค์กร
ความหมายของเทคโนโลยีการสื่อสาร เทคโนโลยีการสื่อสาร หมายถึง การใช้เทคโนโลยีในการถ่ายทอดข้อมูล จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถส่งข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ เช่น เสียง ภาพ ข้อความ หรือวิดีโอ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต อีเมล หรือโซเชียลมีเดีย การสื่อสารที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญต่อความเข้าใจร่วมกันของบุคลากรในองค์กร
พัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศในสำนักงาน แบ่งเป็นยุคหรือช่วงพัฒนาการหลักๆ ได้แก่ ยุคก่อน Computer Age ยุคเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์สำนักงาน ยุคเครือข่ายภายในสำนักงาน ยุคอินเทอร์เน็ตและการสื่อสารออนไลน์ ยุคสำนักงานอัจฉริยะ Smart Office and Cloud Computing นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบตามยุคต่างๆ ด้วย
องค์ประกอบของระบบสารสนเทศสำนักงาน ประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบสำคัญได้แก่
ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ข้อมูล บุคลากร และกระบวนการทำงาน
บทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที ในสำนักงาน บทบาทของ ไอ ซี ที มีดังนี้ บทบาทด้านการจัดเก็บและจัดการข้อมูล บทบาทด้านการสื่อสารภายในและภายนอกองค์กร บทบาทด้านการประสานงานและการทำงานร่วมกัน บทบาทด้านการควบคุมและตรวจสอบงาน บทบาทด้านความปลอดภัยและความลับของข้อมูล บทบาทด้านการพัฒนานวัตกรรมและบริการ
ประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที ในสำนักงาน ประโยชน์ที่กล่าวถึงในสไลด์นี้คือ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุนในการดำเนินงาน เพิ่มความแม่นยำและลดข้อผิดพลาด ส่งเสริมการตัดสินใจเชิงข้อมูล Data Driven Decision สนับสนุนการทำงานร่วมกัน
ประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที ในสำนักงาน ต่อจากประโยชน์ที่กล่าวไปแล้ว ประโยชน์เพิ่มเติมคือ เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงาน ยกระดับภาพลักษณ์และความเป็นมืออาชีพขององค์กร ส่งเสริมการบริการลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยรักษาความปลอดภัยของข้อมูล เตรียมพร้อมสู่การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในอนาคต
เครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที โดยกลุ่มแรกคือเครื่องมือจัดการเอกสารและประมวลผลคำได้แก่ Microsoft Word ใช้สำหรับพิมพ์และจัดทำเอกสารทางธุรกิจ เช่น หนังสือราชการ รายงานการประชุม Google Doc รองรับการทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ เหมาะสำหรับทีมที่ต้องแก้ไขเอกสารพร้อมกัน พี ดี เอฟ Software เช่น Adobe Acrobat ใช้สำหรับจัดทำเอกสารสำเร็จรูป ส่งออกในรูปแบบที่ไม่เปลี่ยนรูปแบบเมื่อเปิดใช้งาน
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ สอง คือเครื่องมือด้านการคำนวณและวิเคราะห์ข้อมูล ได้แก่ Microsoft Excel เป็นโปรแกรม Spreadsheet ที่นิยมที่สุดในสำนักงาน ใช้คำนวณ สร้างกราฟ และวิเคราะห์ข้อมูล Google Sheets เหมาะสำหรับการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ รองรับสูตรพื้นฐาน และการแสดงผลด้วยกราฟ Power บี ไอ หรือ Google Data Studio ใช้สร้างแดชบอร์ดและรายงานวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ สาม คือเครื่องมือสร้างงานนำเสนอ ได้แก่ Microsoft PowerPoint ใช้เสนอข้อมูลแก่ผู้บริหาร ลูกค้า หรือในการประชุม Google Slides สามารถนำเสนอออนไลน์ แก้ไขพร้อมกัน และแชร์ผ่านลิงก์ได้ Canva เครื่องมือสร้างงานนำเสนอแบบกราฟิก ที่มีแม่แบบทันสมัย ใช้งานง่าย ไม่ต้องมีทักษะออกแบบสูง
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ สี่ คือเครื่องมือสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ได้แก่ Microsoft Teams Google Meet หรือ Zoom ใช้ประชุมออนไลน์ รับส่งไฟล์ และสื่อสารแบบเห็นหน้าผ่านวิดีโอ ไลน์ โอ เอ หรือ Official Account ใช้สำหรับสื่อสารกับลูกค้าภายนอกอย่างเป็นทางการ Slack หรือ Discord ใช้แยกช่องทางการสื่อสารตามหัวข้อหรือแผนก และสามารถเชื่อมต่อไปยังระบบอื่น ๆ ได้
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ ห้า คือเครื่องมือจัดการงานและโครงการ ได้แก่ Trello จัดการงานในรูปแบบบอร์ด เห็นภาพรวมของงานชัดเจน Asana ใช้ในการวางแผนงาน กำหนดผู้รับผิดชอบ และติดตามความคืบหน้า Notion เป็นระบบบริหารจัดการข้อมูล งาน เอกสาร และฐานความรู้ในที่เดียว
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ หก คือเครื่องมือจัดเก็บและแบ่งปันข้อมูลได้แก่ Google Drive หรือ OneDrive หรือ Dropbox เป็นบริการจัดเก็บไฟล์ออนไลน์แบบคลาวด์ที่ช่วยให้เข้าถึงไฟล์จากที่ใดก็ได้ SharePoint ระบบจัดการเอกสารภายในองค์กรที่สามารถควบคุมสิทธิการเข้าถึงของแต่ละบุคคล
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ เจ็ด คือเครื่องมือบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า หรือ ซี อาร์ เอ็ม ได้แก่ Zoho ซี อาร์ เอ็ม Salesforce หรือ Bitrix ยี่สิบสี่ บริหารข้อมูลลูกค้า การติดตามการขาย และการบริการหลังการขาย ไลน์ Working Hour ซี อาร์ เอ็ม ผ่านระบบเสริม ใช้จัดกลุ่มลูกค้า วิเคราะห์พฤติกรรม และสื่อสารแบบตรงเป้าหมาย
เครื่องมือ ไอ ซี ที กลุ่มที่ แปด คือเครื่องมือความปลอดภัยในระบบสำนักงาน ได้แก่ แอนตี้ไวรัส และ Firewall ป้องกันไวรัส มัลแวร์ และภัยคุกคามไซเบอร์ Password Manager เช่น Bitwarden LastPass ช่วยเก็บรักษารหัสผ่านที่ปลอดภัย ระบบสำรองข้อมูล หรือ Backup เช่น Google Vault หรือ เอ็น เอ เอส System ช่วยกู้คืนข้อมูลกรณีฉุกเฉิน
แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ สำนักงานอัจฉริยะ หมายถึง พื้นที่ทำงานที่ติดตั้งระบบเทคโนโลยีดิจิทัล และอุปกรณ์อัจฉริยะ เพื่อช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของผู้ใช้งานแบบเรียลไทม์ ตัวอย่างเช่น การควบคุมแสงสว่างผ่านเซ็นเซอร์ การจองห้องประชุมออนไลน์ หรือการติดตามสถานะงานผ่านระบบคลาวด์
ประโยชน์ของสำนักงานอัจฉริยะ ประโยชน์ของสำนักงานอัจฉริยะได้แก่ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการใช้ทรัพยากร เพิ่มความพึงพอใจของพนักงานและสร้างความพึงพอใจแก่พนักงาน เพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสบายให้แก่พนักงาน ส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กรให้ดูทันสมัยและน่าเชื่อถือ
ปัญหาและอุปสรรคในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร หรือ ไอ ซี ที ในสำนักงาน ปัญหาและอุปสรรคที่พบมีดังนี้ ความไม่พร้อมของบุคลากร ข้อจำกัดด้านงบประมาณ ความล้าสมัยของระบบและอุปกรณ์ ปัญหาด้านความปลอดภัยของข้อมูล ปัญหาการเชื่อมต่อและระบบเครือข่าย ขาดการวางแผนและนโยบายที่ชัดเจน ปัญหาการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว
จบบทเรียนที่ หนึ่ง หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทำแบบฝึกหัด ฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงาน